TRITON 2015 รุ่นท็อปครับ อาการเปิดไฟตัดหมอกไม่ติดนะครับ เปิดไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำได้ปกติ นี่นะครับ บิดวงแหวน ไม่ติดเลยครับ วิธีการถอดนะครับ ถอดน็อตเกลียวปล่อยด้านล่างนี้1ตัวครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้ไขควงแบนงัด ยกฝาขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วด้านนี้เอาลงไปนิดนึง เพื่อให้เราจะถอดก้านไฟเลี้ยวได้ แล้วตรงนี้จะมีเขี้ยวนะครับ ด้านบนตรงนี้ กับเขี้ยวด้านล่าง ตรงนี้ครับ บีบเขี้ยวแล้วดึงออก บีบเขี้ยวแล้วดึงออกนี่ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วเวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ แบบนี้ คันนี้เลขไมล์ประมาณ 78,000 โลครับ ที่เจออาการนี้ ลองเอาก้านไฟเลี้ยวตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ยังเปิดไฟตัดหมอกหน้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยลองล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดตัวแผงวงจรแล้วก็ก้าน ล้างด้วยตัวนี้ครับ คราบดำๆก็เป็นฝุ่นที่ถูกฉีดล้างออกมานะครับ คราบดำๆที่อยู่ในถาด หลังจากที่ถอดก้านทั้งสองฝั่งออกมาฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ รอบแรกเนี่ย ได้ลองใส่เข้าไปโดยที่ไม่ได้ปลดขั้วแบตนะครับ เพื่อรีเซ็ตระบบก็จะใช้ไม่ได้ แต่ทีนี้ก็ได้ลองเอาอะไหล่ของข้างซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นอะไหล่ที่ใช้งานได้เนี่ย เอามาลองใส่เข้าไปแล้วถอดขั้วแบตออกนะครับ แล้วก็เอาข้างขวาเดิมมาใส่ ก็เปิดไฟตัดหมอกหน้าได้ แล้วตอนนี้ก็คือเอาของเดิมที่ล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย ใส่กลับเข้าไปทั้งสองข้าง ก็เปิดไฟตัดหมอกหน้าได้แล้วครับ แบบนี้ อันนี้เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้านะครับ ก็ยังไม่มีตัวเลขอะไรยืนยันว่าจะใช้ได้นานอีกแค่ไหนครับ อันนี้เป็นการลองแก้ไขก็คือสรุปฝั่งซ้ายใช้ของเดิมถอดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็ตอนนี้ก็ใช้ของเดิมยังไม่ได้เปลี่ยน แต่มี step ที่เปลี่ยนเอาอะไหล่ที่ใช้งานได้นะครับ ของข้างซ้ายมาใส่แล้วถอดขั้วแบตออกแล้วสตาร์ทใหม่เพื่อให้ตัวรถเนี่ยรีเซ็ตความทรงจำครับ ไว้เป็นแนวทางครับผม สวัสดีครับ